ด้วยจิตบริสุทธิ์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออธิษฐานฤทธิ์ ขอให้เสียงของข้าพเจ้าดังไกลดังชัด ครอบคลุมทั่วสากลจักรวาล ในการอ่านพระสัทธรรมปุณฑริกสูตร และด้วยอานุภาพแห่งจิตพุทธะ ขอให้ธรรมนั้นเข้าถึงจิตผู้ฟังตามเหตุวาระสาธุ ปริเฉทที่ 4 ความเชื่อความเข้าใจ การครั้งนั้น พระสุภูติผู้มีปัญญาและอาวุโส พระมหากัจจยนะ พระมหากัสสปะ และพระมหาโมคคัลลานะ ได้ฟังธรรมอันไม่เคยมีมาก่อน และคำพยากรณ์การบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิ ในอนาคตของพระสารีบุตร เกิดความประหลาดใจและมีความปลื้มปิติด้วยเป็นอย่างยิ่ง จึงจัดผ้าเฉวียงบ่าเข้าถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วกราบทูลว่า พวกข้าพระองค์นั้นได้รับคำสั่งสอนจากพระองค์และปฏิบัติตามจนแน่ใจว่าตนได้ถึงซึ่งความสำเร็จและถึงการนิพพานแล้ว ประกอบกับมีอายุมากแล้ว จึงมีความเกียจคร้าน อยู่เฉยๆ เพียงแต่นึกถึงความว่าง ความไร้รูป เรื่องของความไม่มีอะไรกระทำการ แต่ในเรื่องของโพธิสัตว์ธรรม การแสดงอันพิสดารของพวกเขา การทำพุทธเกษตรให้บริสุทธิ์ การทำสรรพสัตว์ให้สมบูรณ์ พวกเราไม่เคยคิดถึง เพราะพวกเราคิดเสียว่า พระผู้มีพระภาคได้ช่วยให้พวกเราหนีรอดจากโลกทั้งสามแล้ว บรรลุนิพพานแล้ว และพวกเราก็ชราเกินกาลแล้ว เกินกว่าจะคิดถึงอนุตตรสัมมาสัมโพธิแล้ว บัดนี้พวกเราต่อหน้าพระพักตร์ได้ยินว่าพระสาวกได้รับคำพยากรณ์แห่งการบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิ จิตใจของพวกเรามีความปิติยินดียิ่ง ได้รับสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อน ไม่เคยประสบมาก่อน โดยมิได้คิดหวัง พวกเราจู่ๆก็ได้ฟังธรรมอันหาได้ยากนี้ พวกเราต้องขอแสดงความยินดีกับตัวเองอย่างสุดซึ้ง ต่อการได้รับคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ มณีอันล้ำค่า โดยปราศจากการแสวงหา ข้าพระองค์ขอโอกาส กล่าวอุปมาอุปไมยเพื่อทำความเข้าใจให้ง่ายเข้าดังนี้ แล้วท่านเหล่านี้ได้กล่าวอุปมาถึงพ่อลูกสองคน ลูกได้หนีพ่อไปหากิน พ่ออยู่ต่อมาได้ก่อสร้างตัว มีฐานะดีขึ้นร่ำรวยขึ้น จนเป็นมหาเศรษฐี มีทรัพย์อเนกอนันต์ มีข้าทาสบริวารมากมาย ท้ายที่สุดเมื่อแก่ตัวก็คิดถึงลูกที่หนีไป ก็เที่ยวเสาะแสวงหาเพื่อให้มรดกและความสุข ส่วนลูกก็ยากจน กระเซาะกระเซิงหางานทำต่ำต้อย ยังชีวิตเรื่อยมา จากเมืองนั้นไปเมืองนู้น เรื่อยๆจนมาถึงเมืองที่บิดาอยู่ โดยไม่รู้สึกและจำไม่ได้ เพราะเวลานานมาแล้ว พ่อเห็นลูกมาหางานทำก็จำลูกได้ จึงให้บ่าวไพร่ไปเอาตัวมา ลูกก็หนีไป ท้ายที่สุด พ่อออกอุบายให้ไพร่ทาสไปชวนลูก ไปขุดดินเลี้ยงตัว เป็นอาชีพเช่นเคยของลูก ลูกก็ไปทำงานกับทาสนั้น ต่อมามหาเศรษฐีได้แปลงตัวเป็นทาสไปทำงานกับลูก ค่อยๆเกลี้ยกล่อมให้ทำงานเบาขึ้นเบาขึ้น ดีขึ้นดีขึ้น แต่ลูกก็ยังพอใจขุดดินและอยู่ในสลัม พ่อเกลี้ยกล่อมอยู่โดยไม่ให้รู้ตัว เป็นเวลานานถึง 20 ปี ลูกจึงได้คุ้นเคยเข้านอกออกในบ้านได้ พ่อได้เปรียบเทียบว่าลูกเป็นคนดี และยกย่องว่าเป็นลูกของเขา เมื่อลูกคุ้นเคยดีมากแล้ว พ่อก็ประชุมเศรษฐี พนักงาน เจ้าแผ่นดิน ราชาทั้งหลาย และแจ้งให้ที่ประชุมทราบว่า ชายคนนี้เป็นลูก และยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ ซึ่งลูกก็มีความยินดี เพราะได้สังสรรค์และรู้เรื่องทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงดีแล้ว จึงได้รับตัวเองเป็นลูก จัดการรับรักษาทรัพย์สมบัติแทนพ่อไปแล้ว พระมหากัสสปะก็ได้กล่าวเป็นพระคาถาย้ำเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง มีข้อความดังกล่าวแล้ว จบปริเฉทที่ 4